พระธรรมอพยพ บทที่ 37 เบซาเลลใช้ไม้กระถินเทศทำหีบขนาดยาว 2.5 ศอก กว้างและสูงเท่ากัน 1.5 ศอก เขาหุ้มหีบนี้ด้วยทองคำบริสุทธิ์ทั้งด้านในและด้านนอก และใช้ทองคำทำเป็นคิ้วทับโดยรอบ เขาหล่อห่วงทองคำ4ห่วงติดไว้ที่มุมทั้ง4ของขอบหีบ โดยมี2ห่วงอยู่ทางด้านหนึ่ง และอีก2ห่วงอยู่อีกด้านหนึ่ง แล้วเขาทำคานหาม2อันจากไม้กระถินเทศหุ้มด้วยทองคำ และเขาสอดคานลอดห่วงทั้งสองด้านของหีบไว้สำหรับหาม จากนั้นเขาทำฝาหีบพันธสัญญาคือพระที่นั่งกรุณาจากทองคำบริสุทธิ์ขนาดยาว 2.5 ศอก กว้าง 1.5 ศอก เขาเคาะทองคำบริสุทธิ์เป็นเครูบ2ตนที่ปลายทั้งสองด้านของพระที่นั่งกรุณา เครูบทั้งสองนี้ติดเข้าเป็นเนื้อเดียวกับพระที่นั่งกรุณา หันหน้าเข้าหากัน มองมายังพระที่นั่งกรุณา และคลี่ปีกจดกันเหนือพระที่นั่งกรุณา แล้วเขาใช้ไม้กระถินเทศทำโต๊ะตัวหนึ่งขนาดยาว2 ศอก กว้าง1 ศอก และสูง 1.5 ศอก หุ้มด้วยทองคำบริสุทธิ์ และใช้ทองคำทำเป็นคิ้วโดยรอบ คิ้วรอบขอบโต๊ะนี้กว้าง1 ฝ่ามือ และมีลวดลายเป็นทองคำทาบลงไปโดยรอบอีกครั้ง แล้วเขาหล่อห่วงทองคำ4ห่วงติดไว้ที่มุมด้านนอกของขาโต๊ะทั้ง4ขา ห่วงเหล่านั้นจะอยู่ใกล้กับขอบบนสำหรับสอดคานเพื่อหามโต๊ะ แล้วทำคานจากไม้กระถินเทศหุ้มด้วยทองคำเพื่อใช้หามโต๊ะ และเขาทำภาชนะสำหรับโต๊ะนี้ด้วยทองคำบริสุทธิ์ได้แก่ จานและชาม อ่างและคนโถสำหรับใช้เทเครื่องดื่มบูชา เขาใช้ทองคำบริสุทธิ์เคาะให้เป็นตัวคันประทีปและลวดลายทั้งหมดให้เป็นเนื้อเดียวกัน คือทั้งฐานลำคันประทีป ถ้วยรองตะเกียงลักษณะคล้ายดอกไม้ และดอกไม้ทั้งตูมและบาน มี6กิ่งแยกจากลำคันประทีปข้างละ3กิ่งขนานกัน ทำกิ่งแต่ละกิ่งคล้ายดอกอัลมอนด์ทั้งตูมและบานอย่างละ3ดอก บนยอดของแต่ละกิ่งนั้นทำเป็นถ้วยรองตะเกียงมีลักษณะคล้ายดอกอัลมอนด์เช่นกัน ลำคันประทีปทำเป็นดอกอัลมอนด์ทั้งตูมและบานอย่างละ4ดอก บนยอดของลำคันประทีปทำเป็นถ้วยรองตะเกียงลักษณะคล้ายดอกอัลมอนด์เช่นกัน มีดอกตูมดอกหนึ่งรองรับกิ่งขนานคู่แรก อีกดอกหนึ่งรองรับกิ่งขนานคู่ที่สอง และอีกดอกหนึ่งรองรับกิ่งขนานคู่ที่สาม ลวดลายที่ตกแต่งทั้งหมดรวมทั้งกิ่งและตัวคันประทีปล้วนเป็นเนื้อเดียวกัน เคาะจากทองคำบริสุทธิ์ เขาทำตะเกียง7ดวง กรรไกรตัดไส้ตะเกียงและถาดรองจากทองคำบริสุทธิ์ เขาทำคันประทีปและเครื่องประกอบทั้งหมดโดยใช้ทองคำบริสุทธิ์หนักประมาณ34กิโลกรัม เขาใช้ไม้กระถินเทศทำแท่นเผาเครื่องหอมเป็นแท่นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดกว้างและยาว1ศอกสูง2ศอก มีเชิงงอนแกะสลักจากตัวแท่นเป็นเนื้อเดียวกัน เขาใช้ทองคำบริสุทธิ์หุ้มด้านบน และด้านข้างทุกด้านและเชิงงอน และทำคิ้วทองคำคาดรอบแท่น ใต้คิ้วทั้งสองด้านเขาทำห่วงทองคำข้างละ2อัน สำหรับสอดคานหามเวลาเคลื่อนย้ายแท่น เขาทำคานหามจากไม้กระถินเทศหุ้มทองคำ จากนั้นเขายังได้ปรุงน้ำมันเจิมศักดิ์สิทธิ์และเครื่องหอมบริสุทธิ์ตามศิลปะของช่างปรุง